สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ผม Bank Riverkok นะครับ วันนี้ก็มานั่งคุยคนเดียวเช่นเคย ก็ที่หายไป 2-3 วันก็เนื่องมาจากสุขภาพไม่ดีนะครับ เป็นไข้ แล้วก็ไม่พอ ท้องเสียอีกต่างหาก จากน้ำหนัก 77 ชั่งมาตอนเย็นนี้ เหลือ 73.9 ใครอยากลดน้ำหนักก็แนะนำให้เป็นเหมือนผมนะครับ แค่ 2-3 วันนี้หายไปหลายกิโล ก็เนื่องมาจาก น่าจะเป็นเพราะน้ำครับผมกินน้ำไม่สะอาดหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ตากฝนด้วยแหละ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย เราก็คิดว่าเราเป็นเหมือนวัยรุ่น ตอนต้น อันนี้ก็ยังวัยรุ่นนะ วัยรุ่นตอนปลาย วัยรุ่นตอนต้นนี้จะแข็งแรงมาก ต้นกล้วยนี่มีเป็นสวนอะเดินเข้าไปนี่ออกมาเนี่ยต้นกล้วยหักหมดเลย ขี่วัวไล่ชน <laughs> ก็ขำๆนะครับ ก็การมีสุขภาพดีเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะ ผมว่า เงินนี่ก็ซื้อไม่ได้นะ ผมว่าสุขภาพดีๆเนี่ย ต้องช่วงนี้ก็อย่างว่าแหละโรคมันเยอะ ก็หมั่นออกกำลังกายกินอะไรที่มีประโยชน์นะครับ อาหารก็กินสุกๆกันนะครับพี่น้อง อย่ากินดิบกินอะไรกันมาก ข่าวก็มีให้ดูให้เห็นอยู่ กินอาหารที่ปรุงร้อนๆ ปรุงสุกๆ ดีที่สุด ออกกำลังกาย สูดอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ ตื่นเช้าๆเนี่ยมองสีเขียวเนี่ย ก็คลิปหลายๆเพื่อนหลายๆคนนะครับ ที่เช้ามานี่พาไปดูสวนดูต้นไม้ดูพืชพันธุ์ อันนี้ดีครับสดชื่น ตอนเย็นมาก็ออกกำลังกายนิดนึง อาบน้ำทานข้าว ดีครับ ทำได้แล้วมันดี ประเด็นคือมันทำได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ ช่วงนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอม เดี๋ยว แต่ลูกผมก็จะต้องไปสอบวันเสาร์นี้ ไปสอบที่เข้าม.1 ที่เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าล่ะ 2 ต่อ 1 ไม่รู้เขา ก็พาเขาไปสอบครับ เรามีหน้าที่พ่อก็ทำแค่นั้นเอง พาลูกไปสอบ ก็หายไป3วันก็อาจจะตอบคอมเมนต์ช้าหรือว่าไปหา เพื่อนๆช้านิดนึงนะครับ ก็อย่างว่าสุขภาพ คือประเด็นคือมันตาลายเวลาเป็นไข้แล้วมันตาลาย มือมันก็สั่น นะครับ ยังไม่พอท้องเสียอีกโอ้โหไม่มีแรง ดูสิครับ หน้าผมเนี่ยรับแต่คำถามหมด เนี่ยมีแต่คำถามมาอยู่ที่หน้าผมทำไมรู้ไหมครับ หน้าผมตอบหมดเลยนะ หน้าผมตอบ เพราะว่ามีคำถามมาปะทะเยอะหน้ามันเลยตอบ เสียงก็ยังไม่ คงที่นะครับ เพราะว่า ใช้พละกำลังในการ ระบายเยอะไปหน่อย ในการต่อสู้เยอะไปหน่อยเพราะเหงื่อ ต้องทำให้เหงื่อมันออกเยอะที่สุดเวลาเป็นไข้เนี่ย ต้องอยู่คุมผ้าคุมอะไรกินยาแล้วคุมผ้าให้เหงื่อมันออก เหมือนกับการขับ เชื้อโรคออกมาทางเหงื่อนะครับให้เหงื่อออกยิ่งเหงื่อออกเยอะเท่าไหร่ยิ่งหายเร็วหายดี ง่ายๆอมกระเทียม ดีนะไม่เจ็บคอไอด้วยไม่งั้นเขาว่าผมเป็นโควิดแน่นอนเลย ถ้าผมเจ็บคอผมไอด้วยนะโอ้สงสัยเขาจับผมไป กักตัวโรงพยาบาลแน่ๆแต่ดี ไม่ใช่ เป็นไวรัสลงกระเพาะ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับดูแลสุขภาพให้ดี กิน อยู่ ให้ดี ชีวิตจะมี ค่า แน่นอนว่า บางครั้งเนี่ย เราก็จะเลือกไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์เลือกด้วยซ้ำว่า จะทำแบบนี้ จะกินแบบนี้ ขีดจำกัดของคนมันไม่เหมือนกันครับ คุณจะเอาแบบว่าต้องทำอย่างนั้นนะต้องทำอย่างนี้เนี่ย จริงอยู่กฎหมายมันมีไว้ ครอบไว้ว่าก็คือกฎหมายเขาก็ทำเพื่อส่วนรวมนะครับคือเขาไม่ได้ตามใจใครคนใดคนหนึ่งเขาเอาส่วนรวมเสียงส่วนมาก ของคนณตรงนั้น หรือว่ากฎระเบียบอะไรก็ต่างเนี่ยเขาเอาคนส่วนมากนะ แต่เขาก็ไม่ได้ทิ้งคนส่วนน้อย และ คลิปนี้ก็ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าขอบคุณนะครับ3วันที่ผมหายไปเพื่อนก็ไม่ทิ้งผมเข้ามาทักมาทายผม ก็เช่นเคยครับวันนี้ผมก็นั่งคุยคนเดียวมานานพอสมควรละตาก็เริ่มจะหลับละ เดี๋ยวต้องไปหา อะไรร้อนๆกินก่อน เสียงมันเริ่มไม่มีละ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยละกันยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขครับสวัสดีครับ